แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ ยืนยันชัดเจนค่ะ ในที่ประชุมมีการอนุมัติโครงการประกันรายได้ปี 4 นะคะ ก่อนที่จะเสนอครม.เพื่อพิจารณาต่อไป พร้อมกับอนุมัติยุทธศาสตร์เดินหน้าปีการผลิต 2565/67 ค่ะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้โชคดีมากๆ งวดแรกรับวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเต็มกำลังชาวนาชาวไร่ชาวสวนห้ามพลาด ติดตามคลิปเสียงกันในช่องหากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
ก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบนะครับว่าวันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งมี รัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์ เป็นประธานนะครับ มี ข้อสรุป3เรื่องด้วยกันครับ เรื่องที่1ก็คือ ที่ประชุมให้ความเห็นชอบ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดปีที่4ซึ่งเราดำเนินการมา3ปีแล้ว นะครับ โดยหลักเกณฑ์ทั้งหมด คงเดิมทุกประการ เช่นเดียวกันกับปีที่1 2 3โดยปีที่4นี้ จะเริ่มประกันตั้งแต่วันที่1พฤศจิกา65ถึงวันที่30เมษายน66นั่นก็คือจะประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพด ที่เริ่มปลูกตั้งแต่1มิถุนายน65ที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่31พฤษภาคม66โดยงวดที่1จะเริ่มจ่ายเงินส่วนต่าง ถ้า ราคาข้าวโพดต่ำกว่ากิโลละ 8.50 บาท ตามรายได้ที่ประกัน ตั้งแต่ งวดแรกเริ่มวันที่20พฤศจิกา65เป็นต้นไป ใช้ งบประมาณที่เตรียมการไว้ ทั้งสิ้น 1,668 ล้านบาท มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 452,000 ราย จากการคาดการณ์ นอกจากนั้นที่ประชุมก็ให้ความเห็นชอบมาตรการคู่ขนาน ซึ่งก็เป็นมาตรการเช่นเดียวกับ3ปีที่ผ่านมา นั่นคือ จะมีการช่วยชดเชยดอกเบี้ยร้อยละ 3ให้กับสถาบันเกษตรกรและผู้รวบรวมข้าวโพด ที่ เก็บข้าวโพดไว้ ไม่เร่งขายในช่วงที่ข้าวโพดออกมากเพื่อป้องกันราคาข้าวโพดตกต่ำ ซึ่ง ถัดจากนี้ไป ก็จะได้มีการนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไปตามขั้นตอน
ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกร กลุ่มผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะสำหรับการเดินหน้าของท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ในโครงการประกันรายได้ข้าวโพดปี 4 ยังไงก็คงต้องติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ ชงเข้าครม.เพื่ออนุมัติการจ่ายเงิน หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ